สวัสดีค่ะ อันนี้เนาะ ติ๋มสั่งพี่แกซื้อ อันนี้เห็ดละโงกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดละโงกร้อยบาทจ้ะพี่ๆ นี่หนึ่งร้อยบาทได้เยอะมากเนี่ย ติ๋มจะแกงนะจ๊ะเนาะ ติ๋มจะแกงเนาะจ้า เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะ ค่ะแกงเห็ดเราเสร็จแล้วจ้ะ เนี่ยค่ะอยากกินเนาะเห็นพี่ๆเพื่อนๆเนาะ นะคะ ทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะเนาะแต่พี่จะกินกับพี่แกเนาะฝนตกค่ะเพราะว่าพี่แกมีลูกค้าเนาะ อันนี้พี่แกซื้อมาจากเมืองพร้าวค่ะ แกโทรมาหาเนาะ กิโล เขาบอกว่ากิโลร้อยห้าสิบนะเมืองพร้าวนะแต่นี้ร้อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าพี่แกคนรู้จักเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอเสิร์ฟจ้า
The cook what water มันต้องมีเออ
แกงเผ็ด ไก่น่ากินมากของคุณลุง
เออ
โอ้คุณลุงกินข้าว สวยงามสวยงาม
แต่มันมีพริกสีแดง แกงเห็ดละโงก
แล้วมันตันตันสดก่อน
หืม
ตันสดก่อน
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เออน่าทำเนี่ยทำทำหน้าลำนะเนี่ยจะลำอ่ะ
เจ้ากินด้วยกันค่ะ
เออลำกว่าอันนี้เนี่ย
ไอ
ลำสั่งมาแล้วมันเป็นลำแสดงมันใจอย่างไรเนี่ยที่หามันมันคนเห็ดคนละอย่าง
<laughs> เจ้าน้องไม่ใส่
ใส่ใส่เอาเอา
ไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะปะน้องไม่ชอบใส่
มาใส่กันเดี๋ยวนะกินกินกินเนี่ย
ล้ำก็หมอ
อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้จะรับตังค์อ่ะกินตังค์
ห่อนึ่งไก่ จ้าต่อเนาะจ้าเนาะ อันนี้อันที่ว่าเฮ็ดละโงกเนาะจ้ะเนาะ ที่ทายไปเมื่อวานเนี่ยเนาะนี่อันนี้ติ๋มเอามาบ้านเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นเอาให้ให้นะคะ อันนี้ เพิ่นเอาให้ซื่อๆเนาะเพิ่นบอกว่าที่แรกเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอามาเฮ็ดกิน อันคนเดียวเพิ่นเนี่ยค่ะแต่แต่ติ๋มก็ อันให้เอื้อยเพิ่นซื้อมาให้เนาะร้อยหนึ่งที่ยังตีติ๋มบอกอยู่ในหม้อเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เอื้อยเพิ่นเพิ่น มินอันหยังก็ พี่สะใภ้เพิ่นเอาให้มาเนาะจ้ะเนาะอันนี้เพิ่นก็เลยให้ติ๋มมาติ๋มก็สิเอามานึ่งเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็จะอยู่แบบนี้แหละจ้ะพี่อันทุกคนจ๋า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะ ติ๋มก็จะอันเพราะว่าอันแกงก็ยังเหลืออยู่เลยจ้ะเพราะว่าได้ได้บักหลายนึงเนาะที่ว่าติ๋มซื้อร้อยนึงนั่นนะ เลยเพิ่นให้มาติ๋มก็สิเอามานึ่งกินกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะ ดัดแปลงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวค่อยมามาเบิ่งกันเนาะเนาะค่ะเนาะว่าหน้าตามันสิเป็นจังไดเนาะนึ่งสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า ต่อเนาะจ้ะเนาะพี่ๆเพื่อนๆจ้า อันนี้แกงเห็ดเห็ดระโงกจ้ะ ที่ว่าอันติ๋มทายลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะที่ว่าร้อยนึงนะจ้ะ แบ่งกับเอื้อยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแต่ได้ผู้ละซ้ำนี่นะกินไปแล้วถ้วยถ้วยบักใหญ่จ้ะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นให้เอากลับมาเนาะอันนี้ที่เอื้อยพี่สะใภ้เพิ่นเอาให้นั่นนะเนาะ ที่เพิ่นมาที่แรกเพิ่นมาที่มาเฮ็ดกินคนเดียวเพิ่นจ้ะเพราะว่าติ๋มติ๋มติ๋มสั่งเพิ่นซื้อเนาะจ้ะเนาะก็เลยแกงสู่เพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะเนี่ยค่ะ หน้าตานะติ๋มหนึ่งอันนี้หนึ่งมาแล้วเนาะจ้ะเนาะเห็ดระโงกเนาะติ๋มก็ที่ไม่กินกับนี่ค่ะ น้ำพริกตาแดงจ้ะ ซื้อจากเอื่อยเพิ่นเอามาจากเมืองเผาคือกันจ้ะน้ำพริกตาแดงเนาะจ้ะเนาะ กระปุกนี่ สิบห้าบาทจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ กับข้าวกับข้าวติดกัน มื้อนี้ของติ๋มเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมีข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักอันนี้ผักผักมันป่านะจ๊ะเนาะภาษาเหนือเอิ้นแต่ว่า ทางอีสานส่วนมากสิบ่ค่อยเห็นพี่น้อง อันนี้เอื้อยเพิ่นก็เก็บป้าเพิ่นเก็บให้เนาะ เนี่ยอันนี้ผัก ผักอันนี้นะคะ อ่าผักรากขี้นกเนาะจ๊ะเนาะ คือว่าผักไส้เนาะเนาะภาษาอีสานเนาะโอ้สองภาษาสามภาษาพี่น้องเอ้ย ติ๋มก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เบาสับสน หลายภาษาเกินเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะติ๋มจะบ่กินให้เบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ แค่ว่ารีวิวให้เบิ่งเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ อุ่นแล้วนะคะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี้แซ่บขนาดจ้ะเหลือมากก็มากินซ้ำเก่าเนาะจ้ะเนาะ อันตอนที่ติ๋มแกงเนาะจ้ะเนาะ อัน ติ๋มก็บ่ได้แกงทางออกอีสาน โดยตรงนะจ๊ะเนาะเพราะว่าติ๋มบวก บวกไอ้หยังก็ กะปิจ้ะ กะปิกับถั่วเน่าลงไปเนาะจ้ะเนาะ จะบ่อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องจ๋า แล้วก็แล้วแต่เนาะแต่ละภาคแต่ละ พื้นที่มันบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าถามว่าอัน แซ่บ แกงแบบใดก็แซ่บพี่น้องปีละเทื่อเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะติ๋มกะขอจบคลิปเนาะจ้ะเนาะมันจะยาวไปเนาะจ้ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ติ๋มมาอันเสมอมาเนาะจ้ะเนาะโอเคเนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเนาะค่ะเนาะ